สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาพูดคุยกันถึงเรื่องการทำนาข้าวในปีนี้นะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็เป็นช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ปกติแล้วผมก็ลงนาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม แต่ว่าในปีนี้ผมคิดว่าจะลงในช่วงกลางเดือนมิถุนายน การที่เราลงนาเร็วนะครับ ทุกๆปีเนี่ย ปัญหาที่เจอก็คือมันจะมีช่วงที่ฝนทิ้งช่วงนะครับ ฝนทิ้งช่วงทำให้นาข้าวของเราขาดน้ำนะครับทำให้เราต้อง ลงทุนซื้อน้ำมัน มาสูบน้ำนะครับ บางพื้นที่ไม่มีน้ำสูบเลี้ยงนะครับ ก็ทำให้ข้าวของเราเนี่ย มันแห้ง แล้วบางพื้นที่เนี่ยข้าวก็ตายไปเลยก็มี ผมจะลงช้านะครับ แปลงด้านล่างเนี่ยที่เป็นของลุงป้าด้านล่างเนี่ยก็ ลงเรียบร้อยละนะครับ เมื่อวาน แต่ตอนนี้ของผมยังไม่ลงคิดว่าอาทิตย์หน้านะครับ ประมาณกลางเดือนมิถุนาผมก็คงจะลง ก็ดูที่ฟ้าฝนด้วยนะครับ ฟ้าฝนด้วย ในช่วงนี้ฝนอาจจะตกแต่ว่า ดินมันยังไม่อิ่มน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยยังแห้งอยู่เลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวพาไปดูอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่อยู่ฟากโน้นนะครับ นี่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เหลือเยอะไหมน้ำในนี้ จริงๆน้ำที่เหลือก็สามารถพอสูบเลี้ยงได้นะครับ สูบ ที่จะ เลี้ยงข้าวของเราได้ ลึกมากนะครับ ตรงนี้ลึกมาก แต่นะครับปัญหาที่พูดถึงก็คือ เราจำเป็นต้องสูบน้ำเลี้ยงด้วยเหรอทำไมเราต้องลงนาเร็วทั้งๆที่รู้ว่ามันแล้งอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยทำการ หว่านข้าวปลูกข้าวในช่วง กลางเดือนมิถุนา เพื่อที่ข้าวจะได้โตในช่วงกลางเดือนสิงหาแล้วก็ทำการตัดนะครับ ตัดในช่วงนั้น ก็คงจะเต็มที่ก็คงจะสูบน้ำเลี้ยงได้ไม่นานนะครับ ฝนก็น่าจะมาในปีนี้คิดว่าเดือนสิงหาฝนก็คงจะไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะเดือนมิถุนาเนี่ยฝนยังแทบไม่มีเลย ต่อให้มีก็ ยังไม่ได้น้ำนะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำนะครับ ลึกไหมก็ลึกลึกมากเลยนะครับ ลึกมากตรงเนี้ยด้านล่างเนี่ย น่าจะเหลืออยู่ประมาณเกือบ10 เมตรได้ อ่างเก็บน้ำในจุดนี้นะครับ ก็มีการสูบไปทำเกษตร หลายๆคนเนี่ยสูบไปเยอะเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันมีฝนมาเติมเรื่อยๆ อาจจะไม่เยอะแต่ก็ มีเรื่อยๆนะครับ ส่วนแปลงนาของผมเนี่ย คันนาเนี่ยยังไม่ได้กำจัดหญ้าเลย ยังไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งไม่ได้แปลงอะไรเลยนะครับ ก็แค่ไถเปิดหน้าดินไว้เท่านั้นเอง ตอนนี้นะครับ ก็รอนะครับรอจนถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม ในปีที่ผ่านมาเนี่ยทำ นาในช่วงที่ คิดว่าน่าจะพอเหมาะพอดีแล้วแต่ว่าวันที่เราหว่านข้าวเนี่ย ฝนก็ตกลงมา หนักด้วยแล้วก็ทำให้น้ำขังทำให้ข้าวตายเยอะก็ต้องหว่านซ่อมนะครับแต่ในปีนี้นะครับ ก็ดูเวลาดีๆ ช่วงนี้ต่อให้ฝนตกหนัก น้ำก็ไม่ขังนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ต่อให้ฝนตกหนักน้ำก็ไม่ขัง ดูเหมือนดินยังไม่อิ่มน้ำนะครับ ถ้าปลูกข้าวในช่วงนี้ก็จะขึ้นมาสวยเลยแต่ว่าปัญหาก็คือ มันจะโตครบ2 เดือนในช่วงต้นเดือนสิงหาเพราะงั้นผมถึงจะรอ หว่านข้าวในช่วง กลางเดือนมิถุนายนนะครับ หลายคนเนี่ยทำนาข้าวก็ลงนากันตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภานะครับในช่วงนั้นเนี่ย ก็คือเป็นช่วงที่ปกติทางภาคอีสานก็ลงกันเยอะนะครับ บางพื้นที่ข้าวก็โตแล้วบางพื้นที่ตอนนี้กำลังมีปัญหานะครับก็คือไม่มีน้ำนะครับ ฝนตกมา เล็กๆน้อยๆ ต่อให้หนัก ก็ ยังไม่พอนะครับ ก็นี่เป็นปัญหาที่เราเจอทุกปีนะครับก็เลยทำการ ปรับเปลี่ยนเวลาการลงนานะครับ อย่างของผมปีนี้ก็คือ แน่นอนอยู่แล้วว่าประมาณกลางเดือนมิถุนา ผมถึงจะลงก็คือประมาณอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้านี้ก็คงจะเป็นกลางเดือนมิถุนาละ ทำนาข้าวในปีนี้นะครับ โอเคครับไว้พูดคุยกันในคลิปหน้านะครับมาพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับสำหรับการทำนาข้าวนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ อาทิตย์หน้าก็คงจะได้ลงแล้วเป็นกลางเดือนมิถุนายนนะครับก็จะทำการหว่านข้าวแล้วนะครับ ไว้เจอกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ